มื้อนี้จั่วๆ อีกแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ทั้งสดทั้งแห้งเลยค่ะมื้อนี้ ลงไป ลงไปอีก แหลกละเอียดได้ที่ ตามด้วยมะเขือเขือฟรีซค่ะพี่น้อง ลงไปเลย มื้อนี้ด่วนค่ะ ยั่วๆ ด่วน บ่มีมะเขือเขือสด อันนี้มะเขือเขือฟรีซเฮาเก็บไว้ค่ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บ มาตามด้วยน้ำปูนะคะ just crab paste บ่แม่นเฮโรอีนเด้อ ตามด้วยมะนาว เต็มบ่วงเลยค่ะพี่น้อง บักหุ่งลงเลย เว้าถึงเรื่องตำบักหุ่งเนาะ ก็ตำเป็นซุคนนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องแซ่บนี่ ไผมักแซ่บส่ำใดก็แล้วแต่ผู้มักแหละเนาะ โอ้ย น้ำลายเหี่ย ฟ้าวแฮง หิว เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ครกบักใหญ่ค่ะมื้อนี้ ตำเพื่อลูกเพื่อหลาน ลูกก็มา หลานก็มาค่ะมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง ใส่หม้อเลยมื้อนี้ ครกบักใหญ่เลย มาค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ เมนูข้าวแลงเฮาก็มีพะโล้หมูใส่หน่อไม้ แล้วก็มีเมนูเด็ดค่ะพี่น้อง ยั่วๆ เลย นี่ก็คือตำบักหุ่ง จวดๆ แดงใจวาย เตรียมเสื้อหมากกะแลงมาค่ะพี่น้อง เพื่อระบายความร้อน แนมเบิ่งตำบักหุ่งก็ฮ้อนก่อนล่ะค่ะพี่น้อง ขอซิมตัวนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ๋อ คำใหญ่ๆ เลย อันนี้หน่อไม้เนื้อหวานหวานค่ะพี่น้อง เปลือกก็เหลืองเอออยู่คือท่อนคำเนี่ย แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้อิหยัง คันเขียวๆ ขมๆ น่ะ ทางบ้านเฮาเพิ่นว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ แต่เฮาบ่ฮู้ มื้อนี้เฮาสิว่าจั่งใดล่ะ เอิ้นว่าหน่อไม้เลี้ยงท้องซะก่อนเนาะ สุดยอดเลยเมนูมื้อนี้พี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ ไข่ เนื้อหมูก็ต้มพอนุ่มๆ พอดีค่ะ ผู้ใดแข้วบ่ดีเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยค่ะพี่น้อง ติบข้าวก็อยู่ไกลแท้ มื้อนี้กินข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง บ่สมดุลกันจักเทื่อ เมนูที่เหมาะกับข้าวเจ้า ได้กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ติ๊บบักใหญ่ วางตรงไหนดี ขาวงามขนาดพี่น้อง เฮ็ดถ่าลูกถ่าหลานค่ะ คันนานมา ถ่าบ่ได้ค่ะพี่น้อง กาลเวลาอยู่เมืองนอกนี่ ถ่าไผบ่ได้ ทำงานกะเวลารัดโตค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินกะเวลารัดโต นอนกะเวลารัดโต ไผฮอดก่อนกินก่อน ไผฮอดลุนกินลุนค่ะพี่น้อง ชีวิตคนอยู่ต่างประเทศ บ่คือทางบ้านเฮา เวลารัดตัวนะคะ โอ้ เปลี่ยนไปใหม่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหีย เผ็ดแฮงเอาออกไปก่อน เอาตัวรสหวานมาตัดกัน จนสู้บ่ไหว <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย